อี พี แปด วันนี้มาคุยเรื่องเส้นกาลทารี เส้นที่สี่ของเส้นประธานสิบ เส้นกาลทารีนี้มันมีแยกออกมาสี่เส้นนะจ๊ะ วกหน้าวกหลัง วกไปข้างหน้าสองเส้น วกไปที่สะบักหน้าผ่านไปหานิ้วมือเราสี่นิ้วมือของเรานะ ห้านิ้วของเราเนี่ยสองอีกสองเส้นวกไปข้างหลัง วกไปข้างหลังไปที่นิ้วเท้าเรา อีกสิบนิ้วที่เราชามือชาเท้า เป็นนิ้วล็อกเป็นหนักมือ เป็นรู้สึกว่ามือมันไม่ มันกำปั้นอะไรไม่คล่องเลย เพราะเป็นเส้นกาลทารีตัวนี้ เส้นตัวนี้ทำให้เราเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ เป็นชาเท้าชามือนะ ใครมีอาการแบบนี้บ้าง ถ้าเป็นเพราะเส้นสี่เส้น สี่เส้นนี้ทำให้เรา ใครมีคอมเมนต์ให้ป้าทราบด้วย และโปรดติดตามกดแชร์ กดหัวใจเนาะ แล้วมาเจอกันใหม่ในเส้นต่อไป ว่ามันเป็นอย่างไร